เนี่ยทุกคนไส้กรอกแบบเนี้ยอยากกินมาหลายวันแล้วทุกคนเพราะว่าที่ไทยผมกินบ่อยอยู่ไงแต่พอมาที่นี่ไม่ได้เลย น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนได้อะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์แบ็คมาอาชิเหรอ เบอร์เกอร์ร้านเนี่ยอิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจสาวๆอินโดเดินผ่านเป็นว่าเล่นเลย สุดยอด
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
สวัสดีครับทุกคนคืนนี้เนี่ยพี่เขาพาเรามาร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารไทยที่นักศึกษาไทยเขาเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมแล้วก็เขาเปิดร้านไปด้วยทุกคนเป็นร้านเบอร์เกอร์นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้คือใกล้ถึงยังไป
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ข้างหน้าใช่ไหม โอ้อันนี้อ่ะ
อ่าใช่เลยครับผม
นี่โอ้อันนี้อันนี้คือร้านเบอร์เกอร์ที่เบบอกมาใช่ไหม แต่ก็ครับเบโอ้มันก่อนเจอแล้ว
เจออะไร
แต่ก็นี่คือร้านเบเองอะ
ใช่ครับใช่
โอ้ยนี่ โอ้โหสุดยอดเบวันนี้เดี๋ยวเรามาอุดหนุนเบอร์เกอร์ร้านเบเขาฮะทุกคน นะ มีมีมีลูกค้าอยู่ด้วยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะข้างนอกก็ได้ นี่บรรยากาศเป็นร้านเล็กๆนะแต่ก็เข้าใจได้ทุกคนคือแบบระหว่างเรียนไงเออระหว่างเรียนแล้วก็เปิดร้านทำธุรกิจได้สร้างรายได้ให้ตัวเองอะไรเงี้ย เออเป็นรายได้เสริม ถือว่าเป็นเรื่องดี
เรียนไปทำงานไป
เรียนไปทำงานไปนะนี่คือของเราโคตรเยอะเลยเราไปซื้อของฝากมาเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกลับไทยละ โอ้
ก็ซอยนี้ก็เป็นซอยนักศึกษาอยู่อยู่เลย
อ๋อโซนนี้คือโซนนักศึกษา
ซอยนักศึกษา
บ้านแบอยู่ทางไหนไป
บ้านอยู่ ตรงนั้นไปตรง
ไปตรงอ๋อก็คือไม่ได้ไกลไป โอ้โห
เออเนี่ยเห็นเห็นว่า
นี่คนคนในพื้นที่จริงมีคนทักเยอะมากเลยคนดังมาเซนี่ทุกคน นี่บรรยากาศนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็โอเคนะผมว่าผมผมว่าโอเคเลย เมเมนูนะแบบเมนู นี่ไป ยินนี่ยินพูดเลยโอเค
จมได้
เดี๋ยวเราพามาดูเมนูทุกคนโอ้มีภาษาไทยด้วยทุกคนเห็นป่ะเนี่ยเมนูน้ำเป็นภาษาไทยนะแต่ตรงเนี้ยจะเป็นภาษามาลายูเพราะว่าเขาแบบว่าคือลูกค้าที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนไทยไงมันมีแบบมาเลมีอินโดมีเอ่อต่างๆนานาซึ่งเขาพูดภาษามาลายูเป็นหลักไงคือรองมาจากอาหรับ เนี่ยเมนูตรงนี้ก็มีเหมือนกัน เออเราจะเอาเป็นอะไรดีแบกกินได้ไหม
อ่าเอาเบอร์เกอร์เนื้อดีกว่า
เบอร์เกอร์เนี้ย
ไม่กินเบอร์เกอร์
ไปกินเบอร์เกอร์เหรอมึงไม่กินอะไรเลย ผมเอาเบอร์เกอร์ไก่ไม่ใส่ผัก
เบอร์เกอร์ไก่ไม่ใส่ผักเบอร์เกอร์เนื้อ
แม่เบอร์เกอร์ป่ะแม่
มีเนื้อกับไข่
เนื้อกับไข่ไก่ไม่มี งั้นเอาไข่ก็ได้ สูตรนี้แบสูตรสูตรไทยใช่ไหมแบ
ใช่ใช่สุดไทย
เบดูซีนี่แบก็ทำเบอร์เกอร์ขายได้ไหมไงแบ
ใช่ใช่
โอ้โห
เป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริมนะระหว่างเรียนนะแบ
ใช่ใช่
ดีดีผมว่าดีนะแบ แล้วแบก็แบ่งเวลาใช่ไหมแบ
ได้ใช่ ถือว่าเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์นะก็อนาคตก็หาเมียแต่งงานที่นี่ได้เลย
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ <laughs> ผมเห็นผมเห็นหลายคู่นะที่แบบว่าเรียนที่นี่แล้วก็แต่งงานมีลูกมีครอบครัวที่นี่เลย เบก็อินชาอัลลอฮ์ใช่ไหม อินชาอัลลอฮ์นะ <laughs> นี่กาแฟไทยทุกคนเนสกาแฟแม็กกี้ ของไทยทุกคน
ก็
ชื่อชื่อร้านอะไรไหม
อาลาคอฟฟี่
อาลาคอฟฟี่
นี่ไก่ป๊อปหน้าโรงเรียนไก่หน้าหน้าโรงเรียน
ทำเองนี่เจ้าของ
ทำเอง เบทำเองใช่ไหม
ใช่
ทำเองทำเอง
เป็นไก่ป๊อปแล้วก็นี่คือไส้กรอกอะไป
ไส้กรอกใช่
ใช่ใช่เราไหม
งั้นผมลองด้วยวันนี้
อ่าได้ได้
เอาเอาสักอย่างละสามไม้ก็ได้ไหมก็มากันหลายคน
ได้ได้
เราจะได้กินไส้กรอก เนี่ยทุกคนไส้กรอกแบบเนี้ยอยากกินมาหลายวันแล้วทุกคนเพราะว่าที่ไทยผมกินบ่อยอยู่ไงแต่พอมาที่นี่ไม่ได้เลย อันนี้คือไม้ละอะไรไป
สิบห้าสิบห้า
ไม้ละสิบห้าปอนด์โอ้
ประมาณสิบห้าบาท
ประมาณสิบห้าบาทนะ นี่
Berapa hari mari Mesir?
มายี่สิบห้าวัน
Faham?
ยี่สิบห้าวันนี่พรุ่งนี้จะกลับแล้ว มาหลายวัน
อ๋อวันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
วันสุดท้ายแล้ว เออ โอ้ ร้านอาหารไทยที่อียิปต์ทุกคนดูเท่าแก่เท่าแก่
โยเท่าแก่ เท่าแก่
เออ
แล้วก็จะเอาน้ำอะไร
เบเบอยู่ที่ไทยนี่ที่ไหนเบ
ปัญหานี้
ปานาเระปัตตานี
ใช่ใช่
ปัตตานีปานาเระผมไปอยู่นะผมเคยไปเตะบอลด้วยที่หาดแกแก
อ๋อใกล้ๆเลยผมอยู่ตรอกหักตรอกหักนี่ใกล้กับแค่แค่เลย
อยู่ให้อยู่ใกล้กับหาดแกแกเลย
ใช่ใช่เลย
โอ้แล้วเบได้บ้านไหนเบ
เราดูหนุ่มตยมัด
ตังมัด
มัดจันเน่
จันเน่เบซุปเปอร์ก็
กาลีบ้านบ้านเดียวกัน
ยก บ้านเดียวกัน
ใช่
แล้วก็มาเรียน
นาราใช่ไหม
ใช่อยู่นาราโอ้มากาลีเหรอ
เมื่อเมื่อนารัต
เห็นนะ
เดี๋ยวเล่นได้ก็
อยู่อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง เบอยู่กี่ปีเลย
โอ้หกหกหกกว่าแล้ว
หกหกกว่าปีนะอาหรับนี่คล่องใช่ไหม
ไม่ ไม่
<laughs> แล้วคุย
งูปลาปลา
คุยมาลายูเป็นหลัก
ใช่
Boleh, boleh juga.
Boleh tapi
Boleh tapi yang ไม่คล่อง
kecek dengan arak ni arak lah.
อ๋อ
Kecek sama-sama ni.
Dengan bahasa Arab กลาง Arab lupa.
อ๋อ ระหว่างรอเบอร์เกอร์นะฮะเดี๋ยวเราจะมากินไส้กรอกแล้วก็ไก่ป๊อปนะฮะของอียิปต์นะฮะทุกคนคือของไทยแหละแต่ว่าที่ที่อียิปต์นะบิสมิลลาห์ อืม
Itu pun saya.
อืมไก่
อันเนี้ยไส้กรอก
น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนได้อะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์แบ็คแมนอาชีเหรอ
เจ้าของ
เจ้าของทำใช่ไหม
ใช่ คิดสูตรเอง
คิดสูตรเองแบรนด์ที่ใส่เสื้อแมนยูทุกคน อืม
เดี๋ยว
อืม อร่อย
คนอินโดที่เนี่ยชายหญิงประมาณหกหมื่นคน
หกหมื่นคนเยอะมากดิ เยอะจริง คือนักนักเรียนไทยประมาณสามพัน
อืมประมาณสามพัน
อินโดหกหมื่นมาเลพอจะรู้ไหม
มาเลย
อันนี้ชาเขียวมาแล้วทุกคน อืมของใคร ว่าแล้วทำไมมีไข่มุก
ของเขาไม่เอาปั่นไงเขาใจเย็นแปลกแปลกชอบกินแปลก
ผมผมผมไม่ได้สั่งไข่มุกไง คือหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะที่นี่หาวัตถุวัตถุดิบเหมือนบ้านเราไม่ได้ไงอันนี้คือพยายามหาที่มันใกล้เคียงสุดแล้วทุกคน เดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง ก็เป็นไส้กรอกแดงทุกคน ถ้าพูดถึงราคาเนี่ยไม้ละสิบห้าบาทเนี่ยถ้าเทียบกับบ้านเราอ่ะคือแพงนะแต่ถ้าที่เนี่ยคือเข้าใจได้ไงเพราะว่าวัตถุดิบบ้านเขากับบ้านเรามันไม่เหมือนกันไง นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูห้องครัวมา นี่ดูห้องครัวทุกคนแบร์เขากำลังทำเบอร์เกอร์
ปกติมีมีเตาเตาเตาอะไรเตาเบอร์เกอร์
อ๋อ
มันเสีย
มันเสียไง
เลยไปซื้อไปซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่
ยังยังยังไม่เสร็จ
โอ้ กลิ่นหอมมากครับ สุดยอด
Thank you thank you
เหมือนอยู่บ้านเราเลยทุกคนเหมือนอยู่หน้าที่บ้านนี่เออไม่ได้รู้สึกเหมือนอยู่อียิปต์เลย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เบอร์เกอร์มาแล้วนะสังเกตป่ะแต่ละลูกจะมีมีดปักอยู่นะคือเขาเอาไว้ตัดไงแปลกดีนะไม่เคยเห็นอย่างนี้คือเคยเห็นนั่นแหละแต่มันจะเป็นมีดแบบเหมือนอารมณ์เหมือนมีดมีดพลาสติกนะแต่นี่คือมีดที่แบบมีดเลยอะเพื่อน
ของเด็ก
อันนี้ของเด็กน้อยนะเลยนะ เด็กไง
อ่ะเด็ก ครับ
เฮ้ย เอาจริงนะคนนะตอนที่ผมอยู่ที่เนี่ยระหว่างเรานะมีลูกค้าเข้าออกเยอะมากอะคือขายดีจริงๆอ่ะบอกเลย โอเคกินเลยดีกว่าไหมบางคนจะกินเบอร์เกอร์แบบกัดเลยใช่ไหมแต่ผมกินทีละนิดครับผมจะหั่นนะ
กินแบบพูดดี
กินแบบพูดดีใช่ หน้ากล้องไงผมจะรีวิวการกินเบอร์เกอร์ที่อียิปต์นะบอกเลยว่าสาวๆที่มาสั่งแต่ละคนโคตรน่ารักเลยน่าจะมาจากอินโดนะผมพูดไทยหวังว่าเขาไม่เข้าใจ <laughs> ถ้าพูดมาลายูเขาน่าจะเข้าใจ อืม เบอร์เกอร์อาหรับก็มีนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนบ้านเรา อาหรับเขาจะใส่ซอสน้อย คือไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะแต่เขากินน้อยอ่ะเขากินซอสน้อยแต่บ้านเรานี่คือชอบกินซอสเยอะไง เวลาแบมมองสาวนี่แบมมองสาวสาวอินโดสาวมาเลย สาวไหน ไม่มองอ๋อไม่ไม่มองอ่ะ
อะไรอะดิแบบ
แบมผมปิดกล้องได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายที มองมองสาวประเทศไหน ไม่มอง แบบ
ไม่มอง
โอ้นี่มองผู้ชายด้วย
Oh, dia tunggu bila nak tanya dia.
<laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้ว มึงมองไหมครับ
มองทุกคน
มองทุกคน
เดี๋ยวมีเรื่องกับคนที่บ้านนะ
ไอ้ยะไม่มองไม่มอง
บางเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มขึ้นไปอ่ะคนจะแน่นมาก แล้วก็จะเปิดตลอดจนถึงเที่ยงคืนเลยนะ ถือว่าดึกนะ เพราะปกติประมาณสักสิบทุ่มสิบทุ่มหลังสี่ทุ่มเนี่ย บางร้านก็เริ่มปิดแล้วแต่ที่นี่ปิดเที่ยงคืนก็ถือว่าปิดดึกนะ เออที่นี่ที่ไหนแบบเผื่อว่ามีคนไทยแบบตามมาอยู่ที่อียิปต์อยากจะมาลองกินเขาเรียกว่าอะไรที่นี่
ที่นี่ หลังอาสา
ฮะ
หลังอาสา
หลังอัสฮัดหลังมหาลัย หลังมหาลัยอัสฮัดทุกคนนะกินเบอร์เกอร์ร้านเนี่ยอิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจสาวๆอินโดเดินผ่านเป็นว่าเล่นเลย สุดยอด เด็กแว้นอียิปต์ <laughs> โอเคทุกคนประมาณนี้นะคลิปนี้เป็นการรีวิวร้านเบอร์เกอร์ของพี่เขาสั้นๆนะทุกคนนะก็ไม่สั้นแหละยาวพอสมควรบรรยากาศดีมากนะทุกคนมันอยู่บ้านเราเลยโอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝันแต่